หนูเคยเจอผู้ชายคนหนึ่งคือหนูกำลังจะควักเหมือนเขาเคย
ควักอะไรออกมา
ควักเงิน
อ๋อ
เฮ้ย
บอกว่าไม่เป็นไรมือนี้ฉันเองเขาพูดว่าไม่เป็นไรหรอกเห็นเธอควักฉันก็ดีใจแล้ว
ควักเงินเหรอ
ควักเงิน
ใต้โต๊ะทำงาน
เคยมี character ประมาณพี่อาร์ตมาเข้าหาเรา
ทีเล่นทีจริงทะลึ่งตึงตังจะเคมไม่เคมจริง
นี่อย่าพูดอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าจริงๆก็ไม่
น่าจะมี
ส่วนใหญ่พูดหมาเห่า
หมาหยอกไก่
แต่พี่แดกไก่มาหลายตัวแล้วนะพี่ไก่นับคอเลย
แล้วกินในน้ำไหม
ได้หมด
หมดคนนี้
ไก่อะนะ
ได้ให้พี่เป็นพี่ก็ยอม
ถ้ามีสระส่วนตัวพูลวิลล่านะเอาซะจมน้ำเลยนะคือไอ้ที่ดินน่ะเขาสุดไอ้เขตรังวัดเลยอะ
ใครขึ้นก่อนแพ้
สกูบา
คำถามสุดท้ายยังคาดหวังอะไรกับความรักอยู่บ้าง
อยากได้คนที่แบบคุยกันรู้เรื่องไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องการเงินซึ่งกันและกัน
รับผิดชอบของใครของมันได้มีอะไรหารกันไหม
ใช่ หารได้แต่อย่าหารบ่อย
หารบางมื้อ
คิดเลขไม่ค่อยทัน
ดูแลเราบ้างเต็มที่ก็คืออเมริกันแชร์หรือว่าเลี้ยงเราได้ก็จะยิ่งดี
เลี้ยงได้ก็ดีแต่ถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียส
เราบอกอเมริกันแชร์ไว้ก่อนแต่ผู้ชายสุภาพบุรุษ
ถ้าสุภาพบุรุษ
ตัวเขา
ไม่จ้ะเดี๋ยวนี้บอกอเมริกันแชร์คืออเมริกันแชร์จ้ะ
เหรอเหรอ เหรอ
มาพี่ไม่ได้นะพี่ไม่เคยผู้หญิงจ่ายนะ
เนี่ยใช่เหมือนกันผู้หญิง
เหมือนกัน
กินข้าวอะไรเงี้ยพี่ไม่เคยให้ผู้หญิงออก
เลี้ยงกาแฟ พี่อาร์ตที่บอกจ่ายให้นี่คนไหนครับ
จำไม่ได้แล้ว
อันนี้ถามกลับในมุมผู้ชายแล้วเวลาผู้หญิงเลี้ยงบ้างรู้สึกดีมากๆจริงๆไหม
ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเลย
ไม่ไม่อายไม่เอา
ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตพี่เลย
ไม่เอาเลยรู้สึกผิด
หนูเคยเจอผู้ชายคนหนึ่งคือหนูกำลังจะควักเหมือนเขาเคย
ควักอะไรออกมา
ควักเงิน
อ๋อ
เฮ้ย
บอกว่าไม่เป็นไรมือนี้ฉันเองเขาพูดว่าไม่เป็นไรหรอกเห็นเธอควักฉันก็ดีใจแล้ว
ควักเงินเหรอ
ควักเงิน นี่แล้วไปเล่าให้พี่อ้อยฟังพี่อ้อยขึ้นเลย
ขึ้นควักเลยเหรอ
ควักเงินเหรอ
ควักไมค์ขึ้นมาเลยอ่ะโมโห
อ๋อ
พี่อ้อยบอกว่าเขาไม่น่าพูดจะทำร้ายจิตใจน้องขนาดนี้
เราไม่ได้สายป่านะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันเป็นเหมือนมารยาทด้วยซ้ำ
เมื่อก่อน
แต่ส่วนใหญ่เจนเนี้ยจะเป็นแบบนี้เพราะว่า
ยุคเท่าเทียมไงไม่ได้มีว่าชายเป็นใหญ่
แต่ บางคนพูดเลยนะถ้าเธอมีแนวคิดแบบนี้ไม่คิดจะสู้เด็กสมัยนี้บ้างหรอ
อ๋อเหรอโชคดีที่เราแต่งงานไปแล้วเพราะทุกวันนี้เมียออกหมดเลย
ผู้หญิงเด็กผู้หญิงสมัย
คือถ้าพี่เลิกกับเมียพี่มีเหลือรถคันเดียวตอนนี้
มึงยังดีมีรถ
ยังไม่เหลือเลยเหรอยังไม่เหลือเลยเหรอ
รถก็รถแต่รถก็ไฟท้ายไม่มีมึงไม่เห็นเหรอ
บอกให้เปลี่ยนหลอดนี่วันเกิดเมื่อไหร่จะส่งหลอดมาให้หน่อยเนี่ย LED หลอดเท่าไหร่กันเองวะรถจะชนตูดไป
เฮ้ยแต่มันอันตรายนะเฮีย
หางแล้วอะ
อันตราย
ไม่ได้เป็นห่วงเฮียนะห่วงลูกครับ
ไม่แต่เรา
ไม่ลูกค้าไม่นั่งคันนี้
ไม่ใช่หมายถึงว่าอนาคตก็คือแบบอยากให้เขามีพ่อที่แบบสมบูรณ์
อ๋อได้
โอ้ไม่ต้องห่วงช้ากว่าใครเพื่อน
ถ้าชนก็แค่เรียกประกัน
ใช่
ไม่ได้ถึงอะไรหรอก
ขับรถช้าเหรอ
โอ้โห80แช่ขวาด้วย คือพี่นั่งอยู่อะแนนเฮียถ้าจะช้าขนาดเนี้ยชิดซ้ายไหม
ขวา
เรารู้สึกว่าเร็วมัน เร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้ว
เคยไปดีเบอร์เล่นรถคุณปู่วะ
แล้วมันเวลามองถนนมันมองไม่ค่อยชัด
ดังในท่อล้อไม่หมุนอะ
แต่ทำไมไม่
เจ้าชายท่อ
โอ้ยแป้งยาวจังวะมันเลยไปเถอะ
สั่นทั้งคันแล้ว แนนใส่บิกินี่ถ่ายลงโซเชียลมา
มีแต่ว่าต้องแบบหลบพุงหลบแอป
ป๋าให้ลงได้
ป่าเนี่ยเป็นคนแคปมาเลย ลงครั้งแรกแคปมาแล้ววงว่า
เนี่ยกูถามแล้วก็เป็นเรื่อง
ตรงตูดเซลลูไลท์ไปเข้าแอปก่อน
ลดหน่อย
อ๋อป๋าดูแลให้ก็โอเค
ป่าสกรี
เข้าหาแนนเอาชนะใจป๋าให้ได้ก่อน
ผมไกด์ให้ว่าคนที่ป๋าชอบตอนนี้พี่เผือกคือเบอร์หนึ่ง
ป๋าบอกมาแล้วว่าไอ้ดีเจคนนี้ใช้ได้
แต่ทำไมไม่
เจ้าชายท่อ
ไม่น่าหรอกป๋าชอบทาง entertain
แต่ว่าถ้าใครอยากติดตามเขาก็คือไปอยู่ในแอป WeSing
เฮ้ย
ร้องเพลง
บอกไม่แล้วนะมึง
วีซิง
ป๋าครับผมเล่นกีตาร์ให้ไหมครับ
แต่ถ้าไปเจอพี่สมโรจน์นี่คือเจ้านายกูนะ
แอปเดียวกันเหรอ
เสีย
เด็ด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 ไอ้ยาฮิยาฮิยาฮ่าฮ่าเพลงใหม่
มีออกพาออก อ่ะสัปดาห์หน้าเราจะได้เจอกับเป็นคนที่เราหาใน Clubhouse มา
เฮ้ย
พี่อาร์ตเป็นฟิลเตอร์คอยคัดกรองเขาเป็นคนแรกที่แสดงความจำนงว่าพร้อม
เลือกเหรอ
มาได้มาได้
มานี่
ถ้าจะบอกคนนี้นะ
อวยคนนี้คงยากลองอวยพี่สิ
อ๋ออวย
อวยให้มันคมๆเลย
ถ้าใครที่ชอบผู้ชายบ้านๆติดดินแต่ว่าใส่โรเล็กมี taste เหมือนกันดูเป็นคนใจดีแม้จะมีพุงนิดหน่อยไม่เป็นไรเราไปลดกันได้เพราะหนูมีปมด้อยคือหนูจะต้นแขนใหญ่แล้วเวลาเห็นใครที่มีกล้ามแขนนะเราจะรู้สึกแบบมันไม่ได้ง่ายๆพี่ทุกคืนที่หนูหลับไปกับคุกกี้หรือแบบขนมถุงอะไรอย่างเงี้ย
เซลลูละ
คาปากเลยเหรอ
คาปากเลย
โอ้คาปากเลย
คาปากเลยเต็มปากเต็มคำ
ขนมเหรอ
ขนม
รีบไปเถอะกูว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มหนักๆข้างหลังแล้ว
feedback วันนี้ช่วยกันรายงานด้วยตำแหน่งเลขาคนนี้ผ่านหรือเปล่า
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา